อืม
ดูบอก โอ้ให้ผมยาย
เฮ้ย วันนี้ไปตัดยางเลยครับ
ตัดยางวันต่อไปจะกรีดตรงไหนอะ
อ้าวพี่ดีมสวัสดีครับพี่ดีมโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยพี่ดีม
สวัสดีพี่ยอด
เป็นไงพี่ดีมสบายดีไหม
สบายดีครับ
โอ้โห
ไม่สบายค่อยเล่นเกมมั้งพี่
กวนตีนไป ทั่ว
Let's go Container Container อืม อืม
เด็กที่ไหนวะเนี่ย แกงดีไหม
จับสองขาแล้วฟาดใส่เสาไฟพี่
อันนี้มันอะไรวะเนี่ย มาตรงนี้ได้ไงวะ
พี่ผมว่าไปรอเสาชุบเลยดีกว่าน่าจะมีคนตาย
3 โล
เฮ้ยมีตัวตี้หนึ่งทำไมไม่บอกกัน
3โลหมูกรอบ
แล้ว
โอเค
รสนิยมเจ๊แย่เหมือนกันนะเจ๊ไม่ดูหลายเครื่องเลยอะ
กรอบ
เออ
ถังละ10 โล
มันมาเอาเครื่องบิน
เหมือนเจ๊ลอยมาเจ๊ไม่สนใจลายเครื่องเลย
ผมก็เล่น 20เลย อันนี้
อืมโทษที
ยังเบาอยู่
สอง
แก็บ
สองตี้
เกมว่าเล่นนะแค่เดียวได้เกมที่แรกดิมยกอันเนี่ยข้างละอันครับ
สองตี้มันมาเอาฉันแน่เลย
แล้วรู้สึกว่ามันเบาแล้วเสริมเข้าไปอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวไว้จะเสริมมัน
เจ๊มีอะไรมันเอา
แม่นครับ
มันมาก
ครับ มันหนักขึ้นเรื่อย
โอ้ยบอกถามเลย เอ้ย รถ
ไม่ได้มันเสียแล้วไปนะ
ๆมันบูดแล้ว
ช่วยด้วย
อยู่กับ
แกงได้เปล่าเนี่ย
ช่วยด้วยครับ
I got supplies.
ไอสัตว์แม่งไม่มี scope มองโคตรยากเลยพี่แต่ไม่มี scope ไปแล้ว
Marked a location.
ไม่มีปืนแล้วเพื่อน
โอ้ลูกซองคูณแปด
มันมี AK กับลูกหยอดมั้ง อยู่นี่แล้วดิม
Marked a location.
เพื่ออะไรต้องมาใส่มันเหลี่ยมหาแห้งหรอ
อยู่คอนกับกูเลยเนี่ยวิ่งอยู่ตรงไอ้ช่องเนี้ย
Marked a location.
อยู่ผู้เดียว
ครับ
อยู่ตรงศพกูเลยอยู่ตรงศพกูเลย ไม่ มันไม่เห็นมันไม่มี
วางไป
scope อะไอ้เหี้ยแล้วแม่งมองอย่างยากเลยเหี้ยเป้าแม่งโคตรบังเลยเหี้ยอียุมพีอะ
อืม อืม
Help!
เฮ้ย
เรียก
ใครยิงกูวะ
Watch out!
ตายแล้วพี่
หลังมันไล่
ใครไม่รู้ยิงพี่อยู่แถวเนี้ย
Marked a location.
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตัด7 โลตัดเลย
ขวามือเองอะตรงเนี้ย
Marked a
นั่น
โอ้
location.
ไงนั่นไงวิ่งเนี่ย
โห ทางเรียก
Marked a location.
มันถูกมันก็เอาไปขาย
หาล่างลอย
Thank you.
ไม่ใช้ปืนอะไรวะดังป๊อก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  มีรถ
ขอบใจ
มีรถมาหาหนู
ช่วยไม่ได้วะเจ๊ เจ๊อยู่ไกลเหลือเกิน
ยิงถังน้ำมันระเบิดใส่ตัวเองซะเจ๊
อยู่ไหนน่ะ เอ้า ไหนบอกมาคอนเราไปนู่นน่ะ
ทางโลก
เดี๋ยวรอแป๊บ
ตอนนึงผมวิ่งไปชุบตัวเองอยู่
UMP 5เลยว่าเหลือ7ลูก
เดี๋ยวฉันไปชุบไอ้ฟิล์มก่อนแต่เมื่อกี้มีรถ
ไม่ต้องห่วงผมไปชุบตัวเองแล้ว
มันกลับมา รถมันกลับมาวิ่ง
ฟิล์มไหนล่ะ ฟิล์มวิ่งเล่นอยู่นี่
เอ้า ฟิล์มตายไปแล้วดิวะ
แล้วเขาก็เป็นคนบอกเองนะว่าจะไปชุบไอ้ฟิล์มแล้วก็บอกว่าไอ้ฟิล์มตายแล้วนี่หว่าอะไรวะ
เก่งว่ะเบอร์หนึ่งอะใครวะ ไอ้ดีมด้วยวะ ไอ้ดีมฟิล์มเรียกไปมั่วหมดแล้วเขาเรียกกู
รถมันชาร์จมาเหรอ ดิม
มันวนมารอบแล้ว มันกลับมาอีก ก็ยิงเพื่อนมันตาย
ไปไหน น้องมา
ไปชุบใช่ไหมโอเคโอเค
ขอบใจนะที่เอา กำลังไป
ผมได้รถแล้วพี่เดี๋ยวผมไปชุบเอง
นะ
รถถังมั้งรถถังมีป่ะไม่รู้ตรงเสาอะ
แป๊บนึงผมถึงแถวชุบแล้ว ผมถึงแถวชุบแล้ว
ไปเลยไปเลย ระวังนะ
ฟิล์มตายตรงไหน
ตายตรงคอนเทนเนอร์
ตายตรงที่คอนเนอร์
ก็ตายข้างมึงอะ
อ๋อกูลืม
เฮ้ย
I'm
เพื่อนขอโทษ
มันมาแล้ว
recalling a teammate.
ไอตัวหลังมา ไอยอดไอตัวหลังตามหนูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะถึงเสาชุบอยู่ได้จัด
อยู่ข้างหลัง
Thanks.
อ๋อเห็นแล้วไอ้เหี้ยรถถังอยู่นู่น
แต่ยอดระวังนะตรงนั้นมีตัว เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละไอ้ยิงป๊อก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 เนี่ย ไข่หมดมีแต่ไข่ผัวกลัวไหม ออกไปซื้อดิกูฝากซื้อด้วยเปล่า ออกไปซื้อดิกูฝากด้วย
พี่ยอดพี่
อย่ามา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 
งั้นมึงก็ให้แอร์ไปซื้อให้เด็ก เรียกมันเด็กได้มันไปซื้อด้วย
พี่ยอดพี่พี่ยินเหมือนผมไหม
หืม
พี่ยินเหมือนผมไหม
เฮ้ย เออไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตรงไหนวะ
เนี่ยผมได้ยินเสียงหมอบอยู่บน
ข้างหลัง
เจ๊มันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคา
หลังคาพี่ยอด ผมได้ยินเสียงหมอบอยู่บนหลังคาเราอะพี่
เออได้ยินอยู่
ใช่มันอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ยมันยิงกูตายไปเมื่อกี้เนี่ย
นั่นแหละที่ผมถามพี่พี่ได้ยินเหมือนผมไหมผมได้ยินเสียงคานอะ
กูตายแล้วเพื่อน
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
สู่สุคติเพื่อน
เหี้ยไอ้เหี้ยบนนั่นอะไรมันยิงกูไอ้สัส
เหลี่ยมขวาพี่มันอยู่เหลี่ยมฝั่งถนนทางถนน วิ่งออกไปเลยได้ยิงได้เลย เออ
รถมาข้างหลัง
ไปจีจากไหนวะ เห็นแล้ว
Watch out!
นู่นรถข้างหลัง
ไปเรียมเอง ไปเรียมเอง เรียมฝั่งนู้น
ไปก็ได้
Marked a location.
มันไปเสาชุบแน่เลยว่ะพี่ผมว่า
เฮ้ยทำไมมันจนจังวะลูกปืนกูไปไหนหมด
สัตว์แม่งอยู่ในเหลี่ยมที่ผมยิง มันอยู่ในเหลี่ยมที่ผมยิงไม่ได้
ไอ้ตัวนี้แหละที่ยิงเจ๊
ยังไงดิม
ไม่ไอ้ที่แรกอะครั้งแรกอะพี่มาซุ่มดูอยู่ นี่ไงลูกปืนโอ้โหเป็นลูกซองแล้วกูมีลูกแดง
นี่ไงพี่มีรถอยู่อะ
เจ๊ก็ปล่อยให้ผมยิงเนาะ
ยา ยอดไม่ปั๊มยาเหรอพี่
เจ๊ก็ไม่ยิงช่วยเลย
กี่อัน
<laughs>
โอ้โหเกลียดเจ๊ว่ะ ไอ้เหี้ยปล่อยให้ผมยิง <laughs> แล้วเจ๊ก็ไม่ช่วยกูยิงด้วย
เอา M4 ไปเอา M4 ไป
ตายแล้วบนหลังคา
เอาไปเอา DP
หมันไส้ไม่ผมใช้ปืนยาละ หมันไส้ขโมยปืนเจ๊เนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้ว่าจะเก็บปืนกลางให้หน่อยอดอีกกู
เขาหาเจ๊มายิงช่วยผม
ลูกกระสุนมันเหลือแค่8 นัดเองเนี่ย <laughs> จะทิ้ง M4 โอ้โหยังไงได้
ยอดมีรอยเท้าอยู่ข้างๆพี่ กำลังวิ่งขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ไปดินก่อน
มาแล้วมาแล้ว
Help!
โอ้ยากูไม่มีไอ้ห่าเอ้ยกูเจอ M24 แล้ว
Don't give up.
เดี๋ยว
Your teammates can
เช็ดหน้าจอก่อน
วิ่งไปไอ้เหี้ย
still recall you.
เช็ดหน้าจอหน่อย
วิ่งตั้งแต่เหนือจะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งตั้งแต่เหนือจะหลดใต้ไอ้สัตว์เด้อ
ลูกปืนก็บ่มียาก็บ่มี
วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยกูเนี่ย
เดี๋ยว เช็ดหน้าจอก่อน แอลกอฮอล์อยู่ไหนวะ
แอลกอฮอล์อยู่ในขวด
ว่าจะไปอนามัยสักหน่อย ไปขอแอลกอฮอล์หมอ เช็ดหน้าจอโทรศัพท์ หลานผู้ใหญ่บ้านเก่าทำไงก็ได้
ใครก็ได้เอานั่นออกไปดิ
ใครปิดไฟวะ
ไอ้รูปหัวใจสีเขียวๆอะ
ไปมาร์กอะกูไม่ได้มาร์กนะเว้ย
เฮ้ยรถถัง
ไม่หัวใจสีเขียวเนี่ยแม่งบังไอ้เหี้ย
ไม่ใช่รูปหัวใจชุบ เฮ้ยรถถังมา
ว้าวโชคดีจังเลยมีรถถังยิงให้ด้วยเดี๋ยวกูแอบขึ้นรถแล้วหนีกันเลยนะ อย่าห่วงอะไรนะ โอเค
เรียกมันลงมาดิ
รถจอดอยู่แถวนู้นอะ เยอะถ้าแถวนี้ติด
เออผมจะช่วย
เห็นไหมนะมันยืนอยู่บนยอดนั่นนะเพื่อน
โต เห็นไอ้เหี้ยกูแอบมาชุบเนี่ยไอ้สัตว์ กูบอกว่าไอ้เหี้ยคือกูชุบเสร็จขึ้นรถแล้วไปเลย
เรียกมันสิไม่งั้นหนูก็ไปซื้อ
เอ้ยยิงมาข้างหลัง
เจ๊ยิงทำไม
เรียก
โอ
ไม่เรียกไม่คุย้กัน
โอ้โห
ยเจ๊
เจ๊กู
เฮ
I'm recalling a teammate.
้ ว่าตายยกทีมแน่ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถจะไปไหนขึ้นรถ
Thanks.
เจ๊ โอ
ไปเลยไปเล้ย
ย ขึ้นมา เร็ว อีเขาจะแอบมาชุบเจ๊ก็ไปยิงเปิดจุด ทีมดีมเอาใครนั่นแหละพี่ยอดอีกแล้ว เอาไปลงเล่นเลย
ไอ้ซื้อไข่
เอ้าไอ้นี่ตัวหนึ่ง ยิงตายไปสองตัวแล้วเหลือตัวเดียว อยู่นั่นเลยอยู่นั่นเลยขึ้นไปขึ้นไปซ้ายมือ นั่นแหละ ตายแล้วเจ็บ
อืม อ่ะยืม24พี่ยอดมา แล้วไม่ใช่ของพี่ยอดเนี่ยมาของใครวะเนี่ยของมัน
ของพี่เนี่ยมันเอาของพี่ไป
ไปสิไปซื้อไข่ให้เขา
ข้าวก่อนได้เวลากินข้าว
เออ เซเว่นมีไหม
Help!
เออสวย โดนกูได้ไงวะไอสัตว์
ถ้าตลาดนัดมันไกลก็ไม่ต้องมาซื้ออะ
ยิงโดนกูได้ไงวะ ว่าแล้วเจ๊จะโดน เอ๊ะกูไม่ดูอะไรเลย
มึงให้ค่าจ้างมันด้วยนะมึงให้มันไปอ่ะ
พอไฟมาเจ๊ทิ้งได้ไหม
Thank you.
มันขี้เกียจ รถก็มีเกิดไม่ไป
มีสโคปสักตัวไหมเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
ขึ้นรถมาขึ้นรถแล้วไป ยังจะห่วงยิงอีก เจเนาะเจ
ชาบัว ก็แม่ซื้อมาถาดหนึ่ง มัวแต่โมโหผัวอยู่
ดีมีตัง3 บาทปะ
กูเจอศึกใหญ่ว่ะเพื่อน
ไม่ต้องแล้ว
เอาเลี้ยวอ่ะ
มี20 บาทมี20 บาท
โอเคเดี๋ยวไปซื้อพี่ยอยกัน
อืม ไปอย่างเร็วเลยจะหมดเวลาแล้ว
โอ้จะหมดไหนอะไรตั้งเยอะตั้ง2 นาทีนู่น
อุ้ยฐาน
โอ้โหฐานอยู่นี่
เนี่ยไงน้ำมันก็จะหมดอีก
อืมอืมเอา ยิง เฮ้ย อะไรมา เดี๋ยวซื้อเอง
ไปซื้อ
มันอยู่ตรงนี้
Thanks.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบตายไอ้สัตว์รถถังแม่งมาจ่อกู
เติมมันก่อน เติมมันก่อน
ไอ้ยิงอะไรวะ
โดนมา โดนมาจากฐาน
รถถังอยู่ใกล้ๆพี่
Marked a location.
ที่ไปไหนอีกแล้ว
ที่ลุย
อืม อืม เสียเลย20 บาท เสียเลย
ยังไม่ตาย
ไม่จะรวมไปหาไอ้ดีมไง
อ้าว
ดีมาแล้ว เอ้ยยัง
ไม่ไอ้ดีมมันยังอยู่นู่นอยู่เลยเอาถังน้ำมันมาดิเจ๊ผมจะเติมรถ
ไม่มา
ใช่แล้วผมเจอตีนนะพี่
เติมมาแล้วถังหนึ่ง
ไป
เหี้ยกูจะตายไหมเนี่ย
มึงก็รอก่อนสิมึงจะเพิ่งบวกมันสิเฮียรอเพื่อนไปก่อนดิ
ไปเอาผ้ามาเช็ดเดี๋ยวนี้ แล้วไปล้างขา ไปอาบน้ำใหม่เลยได้ก็ดี ไปเอาผ้ามาเช็ดเลย เหมือนเขมรขึ้นทุกวันเลย เพราะมันให้มึงเอาไปเลี้ยงละ
มันน้องอะไม่ห้ามกูก็ยิงขี้แตกเลยพวกนี้นะไม่หี่เป็นไงเรา
น้องมึง เอาไม้ม็อบมาถูด้วยโอ
รู้สึกว่าทุกวันนี้เริ่มลำบากแล้วล่ะเริ่มสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแล้วแต่ละวัน
อืม
รถถังแม่งโดนถล่มยับเลย ดิมอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้เหรอ
ทำไมไม่ชุบน้ำ
ใครล็อกอีกวะ
ฐาน
ที่ฐาน
มึงมีคนเดียวมึงไง
ไปเอาไม้ม็อบมาเลยโอ ไปหาดีมก่อนไปหาดีมก่อน ไปล้างขาด้วยโอ
โอเคเจอแล้ว
ไอ้ล็อกรถเหรอ
อ้าวดิมมีรถถังเหรอ
ไม่รู้พี่มัน drop อยู่นะ
สีได้RPG แล้วกู M24 ช่างแม่งแล้ว
มาเอามานี่ พี่ไม่มี มีอูซี่
ไม่มีอะไร
I got supplies.
ไอ้รถถังบ้านะที่ยิงเองอะมันตามเองมา
มันตามมา
มันตามมาเหรอ
อืม
แต่ไปจีในรถมีปะวะไอ้เหี้ยหวดแม่งเลยสัตว์กูขี้เกียจหนีแล้ว
อืม
อ๋อ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่มีละ
ลูก RPG อยู่ไหมกับพี่นะ
มันอยู่ไหนไอ้สัส
ก็อยู่ทาง ที่มึงขี่ม้า
เฮ้ยทำไมรถระเบิดตามทางวะ
ใครมีกล้องยาวๆมั้งใหญ่ๆมั้งโอ้โห
มีคูณสอง
เหี้ยแม่งรถระเบิดแม่งมาตามทางเองแสดงว่าไอ้พวกเหี้ยนั้นแม่งยิงทิ้งไอ้สัส
โดนหนูนะ โดนหนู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 
มีหอใหญ่ด้วยวะ
แม่งมี
หอใหญ่จอดนิ่งอยู่บนฟ้า
เจอไหมเจ๊ แล้วเจ๊ก็ใช้โดนที่โล่งอะนะ พี่มึงยิงใครวะเพื่อน
ห้าตัว
ยิงรถถัง
ยิงหอ
มีฮอมามีฮอมาข้างตะยอด
ควันขึ้นละ
Their vehicle is smoking!
เก็บงานดิครับรออะไร
ไปด้วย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 
ไอ้เหี้ยกระสุนเจ็ดกู 200ไปในหมดวะ
เอ้าขึ้นไม่ได้อะ
กูไอ้สัตว์กู
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมรถมัน เป็นอย่างงี้วะ
ตกลงพุ่งเก่งยังไงวะ
ไม่รู้ผมปกติดีรถ
ไอ้เหี้ยมึงเอารถพิการออกจากอู่มาเนี่ย
ไม่เป็นไหนวะ
ตัวเดียว
เออไอ้สัส
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งสายหมอบว่ะ
เอว เอว
หมดยังหมดยัง นั่งครับ
เชี่ยจะตายเอา
It's safe here!
อะไรกันวะ เนี่ย
Save me!
อ้าวแล้วไม่มีใครไปชุบเจ๊เลยเหรอ
อ้าวเจ๊อยู่ไสล่ะเจ๊เจ๊ แหมน็อกเงียบเลยนะเจ๊
ชุบแปล
คุย
ใส่กันยับเลย
เออไม่พูดไม่จานะ เนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นกล่องไม่รู้ตัว
เก็บ M4 ดีกว่าวะ
M4 นี่เต็มเลยลูก
เจ๊หันมาอีกที
จนคอ
เขียวเต็มเลยลูก
แม่งเจ๊
แหกแล้ว
RPG เต็มเลย
ตายเลย
Marked a location.
รู้แล้วพี่ผมเก็บอยู่เนี่ย
ครับขอโทษครับ
มันดีว่ะ อยู่ไร อืมมันต้องเต็มโฟ พร้อม รถถังมันใช้ลูกอะไรนะ RPG ใช่ไหม
อ่าฮะ คงใช้ลูกเขียวมั้ง
แล้วลูก M79 มาจากไหนวะ M79 มาจากไหนวะ
ประดับรถไอ้เหี้ย
เหรอ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ใช้เอามาทำครัวแทนที่จะเป็นลูก
เออ
RPG ไอ้สัส
ไปแวะร้านค้าซะหน่อยดีกว่า
ทำไมมันเครื่องก้งเก้งงั้นน่ะรถถัง
กูเกลียดไอ้รถถังไอ้เหี้ยจะพังแหล่ไม่พังแหล่อย่างเงี้ยวะ
ดูมือไม้ที่น่ะโอ เดี๋ยววันไหนกูว่ามึงโดนพ่อมึงตีอะโอ กูไม่ห้ามด้วย ก็มึงดื้อจัดแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้า
ไกล
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
เฮ้ยรถมา
ไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็นึกว่ากล่องศพ
Watch out!
เอ้า
เหี้ยตอนแรกนึกว่ากล่องศพ
ตามตาม
มันเลี้ยวขวา
ตาม
ระวัง
เหี้ย มึงมาหมอบทำห่านอะไรตรงนี้วะ
อ้าว ไปเลย
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็นึกว่ากล่องศพไอ้สัส
เม็ดเดียว
มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้อะ
มันหมอบเก็บศพยังไง
ไม่
มัน
เจ๊เจ๊
พี่ตอนแรกตอนที่ผมขี่รถผ่านอ่ะผมก็นึกว่าศพไอ้ผมก็นึกว่ากล่องศพมันเรียงกันแล้วเป็นชุดที่เขาทิ้งไว้อ่ะไอ้เหี้ยมองไปมองมาไอ้เหี้ยทำไมมันถือปืนอยู่วะ
เอ้า
Help!
เอา
เฮล ตัวอะไรวะ
ดังบุ้ม
กระโดดลงรถทำไมเล่า
อาพีจีล็อกเนี่ย
เอ้าเอ้ย
หายเลย
ที่หายแล้ว เหี้ยบูดเลย
อะไรกันวะหน้า
เฮ้ย เหี้ย เอ้ย
ไอ้ดีมเข้าไปโดนตัวไหน
โดนโดนตัวข้างหลังเจ๊
นี่นี่นี่ตรงนี้มีตัว
Watch out!
เออก็ตัวนั่นแหละ
ในบ้านเห็ด บ้านเห็ด
ตัวนั่นแหละถึกตัวนั่นแหละผมถึกตัวนั่นแหละก็นั่นแหละก็โดนตัวบ้านเห็ดนั่นแหละ
บ้านเห็ดมีตัว
ในใส่ยับเลย
ไอ้บ้านเห็ดมันยิงใครอยู่วะ
ชุบได้บ่
โอเค ดูบอได้
เงินบ่มอเอ้ยเงินบ่มีแม่นบ่
หมดแล้ว
คืออะไร
เออมันหมดให้ซื้อแล้ว
เสาหมดเวลาแล้วไอ้สัตว์
เอาเหรอ ต่อให้มีเงินมีเงินก็เกิดไม่ได้แล้วใช่ไหม
Watch out!
อ่าฮะ เมื่อกี้นี้กูมีเกือบ100ไอ้เหี้ย
โย่เย็ดเก้
รถถังอยู่นู่นนะ
Marked a location.
หลบดีๆนะ ถ้าตายอย่าโทษกัน แล้วกัน
Watch out!
ใครมีสไนน่ะเห็นไหมมันนอนอยู่น่ะ
ไอ้ห่านี่ก็เคาะจังเลยสัตว์ บ้านไม่มีประตู อะ
Marked a location.
บ้านคนคือเรื่อง
พี่ต้องขึ้นสูงกว่านี้อีก
ตัวเอง
ยาก
เฮ้ย ที่นั่
เชื่อผมไหมถ้าเอาปืนกลด้านหลังวิ่งเข้าไปยิงกอกหูมันผมว่ามันน่าจะตายแล้วนะ
สรุปมันอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย สรุปมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
บันเห็ด
มันอยู่รอบเลยแต่บ้านเห็ดมีตัวหนึ่ง
บ้านเห็ดบ้านเห็ด
ไอ้เฮียข้างหลังนี่ก็เคาะกูจังเลย
น็อก
เออสวยพี่สวย
ขึ้นได้หมดแล้ว
โอ้
ขึ้นได้
เจ๊
แต่มึงต้องโหลดไปหมดทุกแมปนะ
ไม่มีความ
แค่ทะเลซ้าย
การคลาสสิก อีรันเกียว
แค่สอง
เรียบร้อย เป็นบาร์บีคิว
ฮะ
วันนั้น
เจ๊ใช่โดนดังๆที่มันอยู่ในบ้านเห็ดนะ
เฮียรอ
ไม่ใช่นู่นบนเขา
มาแล้วน้อง แหว
ฮะ
เฮ้ย เดกรรม คิดมา เป็นยังไง เกมเกมนี้ ก่อนหน้านั้นชื่ออะไรเนี่ย
มันอยู่ซ้ายเจ๊มันอยู่นี่
Marked a location.
มีรถถังอยู่ตรงนั้นน่ะ
กำลังติดตั้ง
ขวาขวาขวาเจ๊ขวาเห็นไหมน่ะ
รถถังไงรถถังใน
มีรถถังอยู่หน้าเบอร์3อ่ะ
ก็ใช่ ขอบคุณครับที่บอก
ปี แม่ง
ไม่เป็นไร
รถถังกูเองน่ะรถถังกูเอง
ไม่อันนั้นน่ะกูรู้อยู่แล้ว
ไม่ใช่รถถังอยู่นู่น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 รถ
Help!
ไม่ผมหมายถึงไอ้อีกประเด็นที่ผมมองอยู่เนี่ย
นั่นไง
คนละอันกับเจ๊
ไอตัวนี้ยังอยู่ M4 ไฟฟ้า
เจ๊โดนตรงไหนวะ
เนี่ยโดนตัว
เอาโก
Marked a
ข้างหลังเนี่ย
เรา
location.
ไฟฟ้าในทะเลทราย
วางเราเป็น เอา
มันปืนอะไรไม่รู้ว่าไฟมันช็อตอ่ะ
แฟนฮอก พูดมาก
เป็นรูปหัวสิงโตเลยไอ้ฟิล์ม กินเฮียอะไรมาเพื่อน
เหี้ยเจอดัง
จะกินอะไรไฟช็อตอ่ะ
นู่นแหละพายุทะเลทราย
Help!
มาเรียบร้อย
ฮะ เดี๋ยวนะ
ว่า
โดนกูง่ายเนาะ
มาเหี้ยก็ มันไปทะเลทรายเหรอ
ยิงโดนกูง่ายง่ายไอ้เหี้ย
เก่งอย่างนี้สองคน
นะพี่ยอดพี่
Watch out!
อยู่ในห้องน้ำข้างหลังตัวหนึ่ง
ไม่นะไป
ใส่ชุดกันระเบิด
วันวัน นะ
เออ
ฝีมือไม่ถึง นะ แต่แล้วคุณจะเล่น นี่ฝีมือไม่ถึงขั้นเลยต้องนั่ง เป็น
ไม่มีรถถังข้างหลังอีก
ฝีมือ ไม่หมดเลย
สวย
บอว่ะ
อือหือ
ไม่พี่ข้างตรงนี้พี่ยิงไอ้
ระวังข้างหลังนะ
มือมึงอย่าอยู่เฉยๆมันแม่จัด
พี่ยอดตรงที่พี่ยิงไอ้นั่นน่ะ ตรงที่พี่ยิงไอ้นั่นน่ะรถถังอยู่นั่นน่ะจอดอยู่ข้างหลังมันน่ะนิดนึงอ่ะเห็นปะ
ไอ้ก็ดีมึงไม่แค่สำรวจไอ้
เด้งพี่อยู่
แม่ไอตัวเนี้ยเคาะเนี่ยไอตัวที่ยิงหนูเนี่ย
สัตว์
ใส่ชุดกระโหลก
ไม่รู้เขาทำอะไร
แม่งทำ
โอเคมันเอารถถังบังมันเอารถถังบังมันจะชูเพื่อนมัน
ไก่เปีย
ไปแล้วเหรอไม่ที่แดกเพื่อนผม
ไม่ใช่ปะ อ๋อมันเล็งหาพี่อยู่
เออก็นั่นแหละ มีไก่ยอกับ เปียกทอด
ไม่ยอม
อ๋อชุบมันอยู่ แต่มันชุบแล้ว
แล้วพี่ยอดก็ใกล้จะสิ้นชีพแล้ว
เนี่ยทีพี่ยอดแม่งไอ้ทีพี่ยอดโดนเต็ม
เม็ดเดียว
ชัด
ตีนอ่ะเลื่อนรถแค่เนี้ย
กูจะเผาตัว
โอ้
มึงแล้วมึง
เองหน่อย
โห
ดูกูดิ ไอ้เหี้ยกูโดนระยะเดียวกันกับพี่ยอดไอ้
ทำไมตายอดเขาถึงตายยากอ่ะ
เหี้ย
โดน
ไม่รู้
จัง
เนี่ย
โดนสองนัดไม่ตายอ่ะถ้าเป็นนี่โดนทีเดียวแตก
ที่ของพี่ ที่ของอีที่ของอีที่ของพี่ยอดไอ้เหี้ยโดนตั้งหลายนัดกว่าจะน็อกของกูแม่งโดนนัดเดียวแถมเฉียดตีนด้วยสัตว์
ครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไอ้เหี้ยอยู่ห่างจัดไอ้เหี้ยเสือกน็อก
เดี๋ยวพี่หยุดก่อนนะเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน
เกมแม่งสองเกมแม่งสองมาตรฐาน เอาทำงานเยอะ
<laughs> สองมาตรฐาน
เกมแม่งสองมาตรฐาน